วันนี้ไม่มีแคปชั่นมันๆ มีแต่หมูที่มันนุ่มมาก หมูมะนาวนุ่มแซ่บตามฉบับครัวบันนี่จ้า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า เมนูปีใหม่นี้หรือว่าแหมทำกินเองทำขายอะไรก็แซ่บหมด เอาหมูนะจ๊ะสันนอกใส่ผงชูรสนิดนึง อันนี้สไปรท์ของเราเหมือนเดิม ตอกไข่ใส่สองใบ บางคนบอกกลัวคาวไข่นะคะ แล้วอะน้ำตาลหนึ่งช้อน ถ้ากลัวคาวไข่นะคะ หมักเอาไว้เนี่ย อันนี้ข้ามคืนนะคะ แช่ตู้เย็นปิดฝาไว้ด้วยนะ แล้วก็ล้างเวลาที่เราจะเอามาใช้อะค่ะ อันนี้น้ำยำนะคะ น้ำตาลค่ะหนึ่งช้อน น้ำปลาจ้า เอ่อ ประมาณสามช้อนนะจ๊ะ น้ำมะนาวสี่ช้อนจ้า ผงชูรสนิดนึง เราจะไม่ทำแบบรสหวานมากนะ เราจะให้แบบเปรี้ยวรั่นๆ แล้วก็นี่เลยจ้ะ พริกกระเทียมปั่นหยาบ แล้วก็ใส่ลงไป โอ๊ย แค่นี้ละจ้ะ มันง่ายแล้วก็แซ่บเวอร์แล้วจ้ะ เด็ดสระติ ฝานมะนาวใส่ลงไปเลยจ้ะ แหม มะนาวหนาเหมือนหน้าคนทำเลย อะ ใบสะระแหน่นิดนึง ที่จริงอยากจะฝานให้บางนะจ๊ะ เดี๋ยวมันไม่เข้าคอนเซปต์กับหน้าคนทำ วุ้ย และนี่นะจ๊ะ กะหล่ำปีซอยจ้า เราก็หยิบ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 มาใส่เลย ฟูฟูฟ่องฟ่อง แล้วก็ถ้ามีแครอทก็หั่นแบบเสริมๆเพิ่มความสวยงามให้กับถาดของเรานะคะ แล้วก็นี่เลย แหม ก้านคะน้าอ่อนๆ ตกแต่งด้วยมะนาวจ้า อ่า หมูของเราบอกเลยว่าข้ามคืน เอามาลวกนะจ๊ะ น้ำก็แบบร้อนๆเดือดๆเลยนะ แล้วก็นี่เลยจ้ะ เอาไปลวกแป๊บหนึ่งพอแบบมันแบบเริ่มเริ่มแดงนิดนึง แล้วก็อีกนิดนึงนะจ๊ะ ให้มันสุกนิดนึง มันก็คือแบบใช้ได้ อย่านานมากเดี๋ยวแข็งนะ เนี่ยบอกเลยนะว่าทำแค่เนี้ย ถ้าไม่รีบไม่ร้อนไม่อะไรนะ หมักหมูได้ที่ อุ้ยมันเข้ากันกับน้ำยำสุดๆเลยจ้ะทุกคน ราดลงไปเลยจ้ะ ฉ่ำเท่านี้นะจ๊ะ ทุกคนก็จะได้เมนูหมูมะนาวนุ่มแซ่บแล้วจ้า โอ้ย พากมาทีก็แบบ อื้อหือ บางทีก็งงตัวเองนะ หายใจทางไหนเนี่ย วันนั้นเจอคลิปหนึ่งโคตรขำเลยทุกคน โอ้โห โคตรขำอะ บอกเลยคลิปอะไรตำรวจกับแม่เมียตำรวจอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ โคตรฮาเลยไปหาดูเอานะ แล้วก็นี่ อืม ชิมเลยจ้ะทุกคน โคตรอร่อย แซ่บเวอร์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจครัวบันนี่แซ่บปังที่อยุธยาด้วยจ้า ก็เป็นร้านที่ทำยำนะคะ แต่จริงๆขายผัดไทย <laughs> ดูไม่เข้ากันเลย ดูคนละแนว มียำกรุบกริบกรุบกริบ ขายในไลน์แมนอะไรประมาณนี้นะคะ